กาแฟยามเช้า อรุณสวัสดิ์ค่ะ โต้ลมหนาวตากหมอกดื่มกาแฟยามเช้ากันเด้อพี่น้อง อรุณสวัสดิ์กัน คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์อยู่นะพี่น้องเด้อมื้อนี้เช้านี้เราก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเบิ่งหมอกยามเช้ากันแล้วก็มาซดกาแฟหน้าร้านกันจ้า โอ้ดูสิดูสิ หมอกหลายหลาย ว้าว ควันออกปากเลย ควันออกปากเลยพี่น้อง ฮัลโหล <laughs> ว้ายอากาศเย็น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 เห็นบ่ อืม อืมดื่มกาแฟกัน ยามเช้าก็ข่าวแด่ลำดวนพี่น้อง แล้วก็เราสิได้ยินเสียงผู้โฆษกประกาศข่าวเนาะ ช่วงนี้หมอลำหลายหลาย มกราก็จะตามด้วยบุญ เอ่อ ไหว้พระธาตุอะค่ะ ไหว้ปราสาทในภาคอีสาน ปราสาทขอมทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็งานกาชาดจ้า ศรีสะเกษก็สิเป็นงานสี่เผ่าไทย เจ็ดมื้อพู้นบ่ ยาวไปเลยถึงวันที่สี่มกราพู้นพี่น้อง มีแต่หมอลำทั้งคืนจ้า แน่นตำบลจานแสน คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์อยู่นะพี่น้องเด้อมื้อนี้เช้านี้เราก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเบิ่งหมอกยามเช้ากันแล้วก็มาซดกาแฟหน้าร้านกันจ้า โอ้ดูสิดูสิ หมอก อืม น้ำค้างยอดหญ้า สวัสดียามเช้าจ้า อันนี้ทางเข้าไปในหมู่บ้านนะพี่น้อง นู่น บรรยากาศสวยมาก ทองอุไรบานต้อนรับฤดูหนาวเนาะ เต็มต้นไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยต้นนี้ อรุณสวัสดิ์ คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ เพื่อนๆมื้อนี้ บรรยากาศช่วงหกโมงเช้าหมอกเต็มทงไห่ทงหน้าเลยพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นมาก น้ำค้าง เห็นบ่สังเกตเห็นน้ำค้างบ่ฮะน้ำค้างยอดหญ้าไอ้ถ้าบ้านก็ไปใส่ถุงเท้าพี่น้อง เย็นตีนจ้อยๆเลยนะ เย็นเท้าจ้อยๆเลย นี่สิให้เบิ่ง อันน้ำค้างยอดหญ้าพี่น้องวืด นี่ นี่ เป็นน้ำเลยนะ นี่สิให้เบิ่งทางนี้ นี่ อืม น้ำค้างยอดหญ้า สวัสดียามเช้าจ้า อันนี้ทางเข้าไปในหมู่บ้านนะพี่น้อง นู่น บรรยากาศสวยมาก ทองอุไรบานต้อนรับฤดูหนาวเนาะ เต็มต้นไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยต้นนี้ หมอกก็ลงแห้งเย็นมือจ่อยๆผู้ใดขี่มอเตอร์ไซค์แข่งลมตอนนี้นะโอ้โห แข็งค่ะ มือชาไปหมดเลยแหละไปว่า อืม